ก็สวัสดีนะครับน้องๆทหารใหม่นะครับ ก็เป็นวันนะครับที่เงินเดือนนะครับของน้องๆนะครับเข้าบัญชี จะทำการชี้แจงสิทธิที่น้องพึงจะได้รับว่าทหารใหม่นั้นได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ ทหารใหม่ได้รับเงินเดือน 10,000 บาทต่อนายนะครับ ว่า 10,000 บาทนั้นมาอย่างไร เงินเดือนทหารใหม่นะครับ ระดับชั้นเงินเดือน พ.1 ชั้น 3 นะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,630 บาทนะครับ จะมีเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวนะครับ 5,394 บาท ก็จะมาบวกกับเงินเดือนก็จะเป็น 7,000 นะครับ ได้ 7,024 บาทแล้วนะครับ ดังนั้นพวกเราจะมีเบี้ยเลี้ยงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกวันละ 96 บาท 96 บาทคูณ 31 นะครับ 31 วัน เท่ากับ 2,976 บาท ไปบวกกับ 7,024 บาท เท่ากับ 10,000 บาท ต่อไปให้น้องๆทหารใหม่ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อจะโอนเงินผ่านมือถือธนาคารนี้นะครับ เท่านั้น เสร็จแล้วยอดเงินจะเข้ากับบัญชี เสร็จแล้วเมื่อเราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นายดำเนินการโอนให้ญาติ บิดามารดา บุพการีเรา ปู่ย่าตายายได้หมด ตามจำนวนยอดที่ทางหน่วยได้แนะนำไปแล้ว
นี่
กดมาเบิดเลยบ่
กดมาเบิดแล้ว
ดีใจบ่
นี่ลูกชายเนาะ เฮ็ดจั่งใด๋ สิให้เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ สิให้แม่เฮ็ดหยัง
ไปซื้อของหั่นล่ะ ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่ ได้เงินเดือนลูกชายเนาะ บ่ดีใจจั่งใด๋
<laughs> นับเบิ่ง นับเบิ่งให้ถืกอยู่บ่นั่น
ถืก แม่นับแล้ว
บ่ อ๋อ ครับ
สวัสดีครับเพื่อนทหารใหม่
สวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับกับเงินเดือนเดือนแรกที่โอนให้ผู้ปกครอง
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ได้โอนเงินเดือนแรกกับการที่ได้เข้ามารับราชการทหารนะครับ โอนเงินไปให้ครอบครัวเพื่อแบ่งเบาภาระทางครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินของพ่อกับแม่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นค่างวดรถของตัวผมเองนะครับ ที่ต้องจ่ายชำระในทุกๆเดือนครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ได้แบ่งเบาภาระให้ครอบครัว ถึงอาจจะไม่เต็มร้อย แต่ก็ภูมิใจครับที่ได้แบ่งเบาภาระให้ครอบครัวครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ